สวัสดีครับ จากเพจกระจับเมืองเหน่อนะครับ ก็เดี๋ยวเช้านี้ เรามาเราจะมาดูนะครับ ต้นกระจับที่เราเคยหักยอดเอาไว้นะครับ เราจะมาติดตามผลกัน ก็ คลิปล่าสุดนะที่ผมที่ผมหักยอดแล้วก็โยนลงน้ำอ่ะ วันที่สามสิงหาหกห้านะครับ ก็ ปัจจุบันวันนี้นะครับ วันที่สิบเอ็ดสิงหานะครับ ผ่านไประยะเวลาประมาณ เจ็ดถึงแปด วันนะครับ เรามาดูผลงานกัน ตามนี้เลย อันนี้ยอดที่หักไปนะครับ อยู่ตรงนี้นะนี่ยอดที่หักไป ที่นิ้วชี้นะครับ แล้วก็อันนี้ ต้นกระจับนะครับ จะแตก แตกไหลไหลใหม่ขึ้นมานะครับ ลองนับคร่าวๆก็ดูประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเจ็ด สิบแปด ข้างล่างอีก ก็ หนึ่งกอนะครับ ผลปรากฏว่าจะแตกไหลใหม่มาประมาณ ขั้นต่ำสิบไหลนะครับ ขั้นต่ำเลยนะ ส่วนกอที่ผมถืออยู่เนี่ย นับดูก็เกือบเกือบยี่สิบไหลนะครับ มีกออื่นอีก ค่อยๆออกกำลังออกอยู่ ก็คือภายในเจ็ดวันเนี้ย ออกไหลใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนจะออกมากออกน้อยก็คือแต่ละต้นจะ ไม่เท่ากันนะครับ ดูกอนี้ กอนี้ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้เป็นที่เราหัก ตัดรากทิ้งนะครับเหลือแค่สั้นๆแค่นี้ แล้วก็หักยอดทิ้ง ดูจำนวนไหลเยอะเหมือนกันเลย แล้วก็บางต้น อ่าอย่างเช่นต้นนี้ ก็ออกไหลเหมือนกันนะครับแต่จะให้ไหลที่น้อย น้อยกว่า เดี๋ยวลองนับแป๊บนึงนะครับ โอ้ก็ไม่น้อยนะ เกือบเกือบสิบไหลนะสิบต้น มาดูอีกต้นนะกัน อันนี้เพิ่งจะวิทน้ำออกนะครับ น้ำมันล้น ต้นนี้โอ้ ไม่ต่ำกว่าสิบไหลเหมือนกันนะครับ โอเค สำหรับ เพื่อนๆคนไหนที่ อยากจะขยายพันธุ์กระจับนะครับ ให้มัน มีพันธุ์ที่เยอะเยอะกว่าเดิมนะครับ ก็ ก็วิธีนี้แล้วกันนะครับเป็นวิธีทางเลือก อีกทางเลือกหนึ่ง ถ้ารอให้มันขยายพันธุ์เองแตกไหลเองตามธรรมชาตินะครับ มันจะใช้เวลาที่ช้านะครับนาน ใครที่ต้องการจะขยายพันธุ์แบบไวๆก็คือ ก็นำไปใช้ได้ครับนำไปใช้ได้เทคนิคนี้ ทดสอบแล้วทดลองให้เห็นกันจะๆนะครับ ไม่เกินเจ็ดวันนะครับ จะ หลังจากที่เราหักยอดเนี่ยจะแตกไหลมาประมาณเนี้ย ไหลต้นเล็กๆนะครับ โอเค สรุปวิธีหักยอด ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลก็ตามนี้ อันนี้ทดลองแค่ ยี่สิบ ต้นนะครับ เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสว่างๆนะครับ ผมจะ ขยายให้เต็มบ่อเลย ลงให้เต็มคูเลย ขยายไหลไป เพื่อ อ่า เตรียมที่จะ ปลูกนะครับ ปลูกในคูต่อๆไป ประมาณนี้ ส่วนท้ายคูนี่ก็ เริ่มจะแน่นแล้ว ขยับไปไหนไม่ได้แล้วครับ เต็มหมดทุกคูแล้ว ก็คลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้แล้วกันนะครับ สี่นาทีแล้ว